สวัสดีครับผมโยผมคงนำทิ้งครับ โอ้ตรงหกมาแล้วดูตรงหกมาแล้วดู ตรงหกมาแล้วจ้าตรงหก มาทุดเรียงมาเลย ว่าเครื่องปีที่เบ็ด ตายอีเลยจากนั้น เอฟ สิบแปด กับคลิปก่อนเครื่องปีที่เบ็ด สามร้อยยี่ <coughs> แต่ได้เปลี่ยนหมอกลงไม่ร้อยว่าเลย หมอกลงอย่างเล็กอยู่เลยก็ไง อือหือจำ อันจำมาเลย ไปทางนี้นุ อืม ส่งเร็วเดี๋ยวแรงยิงตรงอกนี้ แต่แรงได้ ถึงนั้นเป็นน้ำเลยดูเดี๋ยวแกลงมากันเดี๋ยว มาเลยกันโตครับที่มาลันที่ตรงกายนะครับ อือหือ อือหือ เกือบปิ้นกับตรงนั้น ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างร่องคนกับกลางเหมือน เดี๋ยวผมถ่ายคลิปครับ นี่สองร้อยเจ็ดครับ สี่เด็ด อือหือ สองร้อยเจ็ดไปนิ่มๆเลย เอ้ไปนิ่มๆเลยนะ อืมตรงอกเดี๋ยวหนูเลยเนาะ <laughs> ยังไปไม่พ้นที่ สองร้อยเจ็ดไปนิ่มๆเลยครับไปไม่ได้ยินเสียงเลยสองร้อยเจ็ด โอ้ นี่ก็มากันเลยไหมวะ แกตีห้าเลย มาเลยมาเลยนะวะมาเลยไปกูโรอยู่เลย ระวังระวังรอทริปรอครับ แต่แนวทางแต่ก็กุดครับ เบอร์เปียบเลย แต่ปืนนั้น มาเด็กก็กุดมาแล้วไปแนวเปียบเลย เบอร์ร้อย โอ้มีมีอินลูกรังนี่กันครับทีนี้ เป็นไอ้อินลูกรัง รอทริปรอก่อนครับรอทริปรอ กันนู่นลำบากทริปรอครับไป กันนี้แก๊สกันนี้คุณคุณครับ <laughs> คุณหมากันนี้ เหมือนแก๊สกันเดี๋ยวว่า ไปลมไม้ไม้วะเดี๋ยวไปตามเดินเดี๋ยว กดบอดี้เดียดอันไม้วะกันนี้ คุณคุณผมว่ามัน โอ้เป็นอินเป็นไอ้นั่นเลยเป็นเล่มเลยเลยนี่ นี่นะนี่ เป็นเล่มเลย จะเจอแก๊สก็ไปไม่เลือกครับ เจอแก๊ส นี่แก๊สตัวนี้ บอกเรื่องนี้ แรงว่าบอกดำนู่นเหรอ แรงว่า แก๊สตัวนี้น่าใจว่า ไม่อยากกันนี้ไม่อยากกันเดี๋ยวว่าโทรรุดมันก่อนนะ คนละกันกัน รีบรีบลั่งได้เลยเห็นตรงกันครับประเดี๋ยวว่า พอดีรถไปติดกิ้วตีหน้ากับเรื่องว่า ซึ่งไม่รู้ได้ลบมาไหมซึ่งไปกู้ถ้าทำตาเดินขึ้นลบมาแล้ว ก็ได้เลยตรงกันกับคลิปร่อง เดี๋ยวผมก่อยมายึดได้เลยไหมครับ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ